ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับครูกอล์ฟเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ สาระทัศนศิลป์นะครับ หน่วยที่ 1 กันนะครับ ในหัวข้อเรื่องสังเกตสู่สร้างสรรค์นะครับ เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลย โอเคนะครับ ก่อนจะเรียนนะครับ เรามาเรียนรู้กันก่อนนะครับ นักเรียนเคยเห็นสถานที่ใดบ้างนะครับ ที่มีสีสันหลากหลายนะครับ หลากหลายสีเลยนะครับ มีที่ไหนบ้างนะครับ ให้นักเรียนคิดเองนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนะครับจะ เคยไปในสถานที่ที่แตกต่างกันนะครับ โอเค มีอะไรบ้างที่ไหนบ้างนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ในทัศนธาตุนะครับ ในสิ่งแวดล้อมและก็งานทัศนศิลป์เนี่ย ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะครับ มีรูปร่าง รูปทรง เส้น สี และพื้นผิวที่แตกต่างกันนะครับ ก็คืออะไรครับ ทัศนธาตุคืออะไรนะครับเรามาดูอันแรกก่อนนะครับ คือรูปร่าง รูปร่างหมายถึงสิ่งที่ประกอบ ด้วยความกว้างและความยาวนะครับ เช่น รูปแรกนะครับ คือรูปอะไร รูปร่างกลมนะครับ รูปร่างกลม เห็นไหมลักษณะเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น รูปร่าง รีนะครับ หรือวงรีนั่นเองนะครับ ต่อมารูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่มีกี่เหลี่ยม 1 2 3 4 สี่เหลี่ยมนะครับ ต่อมาก็คือสามเหลี่ยม 1 2 3 เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมก็คือ มีเฉพาะความกว้างและก็ความยาวนั่นเองนะครับ นี่ก็คือรูปร่าง ต่อมารูปทรง รูปทรงจะแตกต่างนะครับ จากรูปร่างยังไงนะครับ หมายถึงสิ่งที่ประกอบด้วยความกว้าง ความยาว และก็เพิ่มความหนาเข้ามานะครับ ความหนาคืออะไรดูรูปแรกนะครับ เช่น ถ้าเกิดเป็นวงกลมอย่างเดียวเป็นไงครับ ก็คือมีแต่ลักษณะเป็นวงกลมใช่ไหม แต่ถ้าพอเพิ่มความหนาเข้ามาก็จะเห็นเป็น รูปทรงมากขึ้น เห็นไหมครับ เป็นรูปทรงกลม เห็นไหม ก็จะมีความหนาของมันนะครับ เห็นไหม มี ความเข้มของมัน เห็นไหม เป็นระยะระยะเข้าไปนะครับ นั่นก็เรียกว่าความหนา นะครับ ต่อมา รูปทรงกระบอก ทรงกระบอกเห็นไหมครับ มีเป็นเหลี่ยม มีความหนา มีความกว้าง มีความยาวนะครับ แล้วก็เห็นความหนาของมัน มีความลึกเห็นไหมครับ เห็นลักษณะของแก้วไหม เป็นวงกลมเห็นไหมนี่ นะครับ มีความหนาของมันนะครับ ต่อมารูปทรงรีนะครับ รูปทรงรีก็คือลักษณะของ รูปไข่นั่นเองนะครับ รูปไข่ไก่นะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหม มีความหนาของมันนะครับ ต่อมารูปทรงสามเหลี่ยม ถ้าเป็นรูปทรงเห็นไหมมีชั้นลงมาด้วยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมีแค่ตรงไหนครับ มีแค่ด้านบนของมัน นี่ก็คือแซนด์วิชเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเพิ่มเป็นรูปทรงเข้ามาก็จะมีชั้นลงมาเห็นไหมครับ ต่อมารูปทรง สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ โต๊ะลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม แต่พอเพิ่มความหนา เพิ่มขาเข้าไปเป็นไงครับ ก็จะดูเป็นรูปทรงมากขึ้นนะครับ เป็นรูปร่างที่เห็นว่าคืออะไรมากขึ้นนะครับ ต่อมาเส้น เส้นคืออะไร เส้นเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงรูปร่าง รูปทรง และก็ความตื้นลึกและแสงเงานะครับ รูปแรกดูแรก เส้นตรงนะครับ เช่นอะไร เส้นตึกนะครับ ตึกเห็นไหม แสดงเส้นตรงแสดงถึงอะไร ถึงความแข็งแรงนะครับ ตึกเห็นไหม ถ้าเกิดตึกเอียง เป็นไง ถ้าเส้นเอียงก็แสดงว่า ตึกแข็งแรงไหมครับ ไม่แข็งแรงนะครับ ต่อมาเส้นหยัก นะครับ เส้นหยัก นี่เห็นไหม เส้นหยักของใบไม้นะครับ หยักไปหยักมานะครับ แสดงถึงความอะไร ยุ่งเหยิงไหม แสดงถึงความยุ่งเหยิงนะครับ ต่อมาเส้นโค้งนะครับ เส้นนี่ดูเส้นโค้งของหน้าต่างนะครับ เส้นโค้งของหน้าต่าง ต่อมาเส้นขดนะครับ เส้นขดของอะไร ของใบไม้นะครับ เส้นขดของใบไม้ ต่อมานะครับ รูปต่อไปก็คือสีนะครับ สีคืออะไร สีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เพื่อใช้ในงานศิลปะ และก็ ให้สะท้อนความรู้สึกเช่นเดียวกับสีตามธรรมชาตินะครับ ดูรูปแรกนะครับ ดอกไม้มีสีชมพูนะครับ สีขาว สีอะไรอีก สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ ทีนี้ต่อมาท้องฟ้า ท้องฟ้ามีสีอะไรบ้างนะครับ ท้องฟ้าเนี่ยก็จะมีก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆอาจจะเป็นสีขาวนะครับ ผสมกับสีน้ำเงินนะครับ หรือสีฟ้านะครับ อ่อนๆนะครับ ให้เป็นลักษณะของก้อนเมฆนะครับ นี่ก็คือลักษณะของสีนะครับ สีมีความสำคัญนะครับ ต่อมาพื้นผิวคืออะไร พื้นผิวคือลักษณะสิ่งต่างๆที่สัมผัสจับต้องหรือมองเห็นได้นะครับ เช่น ผิวขรุขระนะครับ ผิวหยาบ แล้วก็ผิวละเอียดด้านมันเป็นตุ่มหรือเป็นหนามนะครับ นี่ดูลักษณะอันแรกนะครับ ลักษณะผิวขรุขระลูกอะไรอันนี้ใครรู้จักเลยรู้จักไหม ลูกน้อยนานะครับ เห็นไหมผิวของมันเป็นยังไงผิวขรุขระนะครับ ต่อมาผิวเป็นตุ่มเป็นหนามนะครับ ก็คือต้นกระบองเพชรนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิด ผิวหยาบลักษณะของผิวหยาบเช่นอะไรบ้าง เช่นกระดาษทรายรู้จักไหมครับ กระดาษทรายที่เขาไว้ขัดนั่นเองนะครับ ผิวละเอียด ผิวละเอียดก็คือผิวที่เรียบนะครับ ผิวด้าน ผิวมันนะครับ นี่ก็คือลักษณะของผิวนะครับ เราต้องรู้เวลาการวาดภาพนะครับ นี่ก็คือองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ มีรูปทรงรูปร่าง ลักษณะสีนะครับ แล้วก็พื้นผิวของมันนะครับ ต่อมา ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์นะครับ ภาพวาดในงานทัศนศิลป์มีรูปร่าง รูปทรง เส้นสี และก็พื้นผิวนะครับที่แตกต่างกันใช่ไหม ดูรูปแรกนะครับ ภาพลูกไก่2ตัวกินอาหารเป็นนะครับ เป็นภาพที่เขียนง่ายๆ แล้วก็แสดงถึงท่าทางนะครับ การกินใช่ไหม ไก่กำลังก้มกินกันอยู่นะครับ เราระบายพื้นภาพเป็นสีเหลืองนะครับ พื้นภาพของมันนะครับ นี่ก็คือพื้นผิวของมันเป็นสีเหลือง เขียนภาพด้วยเส้นสีอะไรครับ สีแดงนะครับ ก็คือเขียนภาพนี่ขอบของไก่นั่นเองนะครับ ก็คือสีแดง ระบายสีปีกหางขน หงอน แล้วก็ปาก แล้วก็ขาด้วยสีแดงเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมรอบๆตัวของมันนะครับ คือสีแดงหมดเลย ส่วนภาพนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ใช้เส้นโค้ง เห็นไหมเส้นโค้งของอะไรของลำตัวนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงบางบ้างบริเวณหางของมัน แล้วก็ ขา เห็นไหมครับ นี่ก็คือการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ลักษณะของทัศนศิลป์หรืองานศิลปะที่เขาใช้วาด เห็นไหม ดูง่ายๆเลย พื้นผิวของมันก็ใช้พื้นผิวสีเหลืองนะครับ ลักษณะรูปร่างนะครับ รูปร่างใช้สีแดง เห็นไหม นี่ก็คือการอธิบายของมันนะครับ เส้นก็เน้นเส้นโค้งกับเส้นตรงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการอธิบายนะครับ ทัศนศิลป์งานศิลปะนั่นเองนะครับ ต่อมาอันนี้ก็คืองานภาพชีวิตสัตว์ธรรมชาตินะครับ ให้เราดูก่อนว่าลักษณะของภาพเป็นอย่างไรนะครับ ภาพนี้เป็นภาพเป็นไงครับ แสดงให้เห็นถึงสัตว์ทะเลหลายชนิดเลยนะครับ มีอะไรบ้างสัตว์ทะเล มีอะไรครับ ปลาดาวนะครับ มีปู มีหอย หอยมากมายเลยนะครับ หลายชนิดนะครับ ระบายพื้นภาพ ก็ระบายได้หลากสีนะครับ มีทั้งสีฟ้า สีเขียวนะครับ ทะเลมีสีอะไร สีฟ้าครามนะครับ ท้องฟ้าเห็นท้องฟ้าไหมครับ ท้องฟ้าก็มีสีฟ้าธรรมดานะครับ สีฟ้าอ่อนๆนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการวาดสาหร่ายทะเลนะครับ เป็นเส้นยาวๆนะครับ เป็นรีๆนะครับ ทำให้ดูเหมือน พื้นผิวนี่ ที่เรียบลื่นนะครับ แล้วก็สัตว์ทะเลมีสีแดงนะครับ ชมพู สีแดงคืออะไร สีแดงคืออะไร สีแดงคือปลาดาวนะครับ สีชมพูก็คือปูผสมสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะครับ สัตว์ที่มีสีชมพูและสีแดงจะเด่นขึ้นมาเห็นไหม เด่นมาจากอะไร เด่นมาจากสาหร่ายแล้วก็จากท้องฟ้านะครับ หรือสีน้ำทะเลนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการทำให้ภาพเนี่ยมีความเด่นขึ้นมา ถ้าเกิดเราระบายสีปูกับปลาดาวเป็นสีเขียวเหมือนกันเลย เป็นไงมองเห็นไหม เราจะรู้ไหมว่าเป็นปลาดาว ไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสีที่เด่นให้ขึ้นมานะครับ จะได้มองเห็นว่าเราต้องการจะสื่ออะไรนั่นเองนะครับ ต่อมาการจัดกลุ่มภาพตามทัศนธาตุนะครับ ที่เน้นในงานทัศนศิลป์ เราสามารถจัดกลุ่มได้นะครับ โดยใช้เส้นสีรูปร่าง และก็รูปทรงและพื้นผิวเป็นตัวกำหนดนะครับ ตัวอย่างการจัดภาพลายเส้นนะครับ ดูวันแรกนะครับ เห็นไหมต้นไม้ มีอะไรบ้าง มีวงกลมวงรีนะครับ ลักษณะเป็นหยัก มีหญ้า มีอะไร เห็นไหมครับ นี่ก็คือการจัดลายเส้น เห็นไหม ใช้เส้นอย่างเดียวเลย ไม่ต้องระบายสีก็สามารถก็สวยได้นะครับ อันนี้ การใช้เส้นตัดแสงเงา เห็นไหม ตัดเป็นรูปแสงเงานะครับ ต่อมาภาพสีจะเน้น ทัศนธาตุที่ต่างจากภาพลายเส้นนะครับ คือเน้นการใช้สีสันในภาพเนี่ย อาจเป็นสีเทียน สีไม้ หรือสีน้ำนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างงานทัศนศิลป์นะครับ ถ่ายทอด ความคิดลงบนภาพได้หลากหลายตัวอย่างของสีนะครับ เห็นไหม ตัวอย่างดอกไม้ เห็นไหม มีสีขึ้นมานะครับ นก เห็นไหม เด่นขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหม เขาใช้สีนกตัดกันนะครับ ตัดกับอะไร ตัดกับพื้นผิวของมัน คือสีแดงกับสีเขียวนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการตัดสีนั่นเองนะครับ ต่อมา รูปร่างรูปทรงในงานออกแบบ นี่ก็คือรูปร่างของมันนะครับ มีทั้งรูปอะไร รูปร่างรูปทรงหัวใจนะครับ รูปหัวใจ รูปวงรี รูปวงกลม มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็เส้นตรงก็มีนะครับ รูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ นี่ก็คือรูปร่างรูปทรงนะครับ เราสามารถเอามาออกแบบนะครับ เช่นรูปคนก็เป็นอาจจะเป็นวงกลม บางคนอาจจะทำเป็นเส้นตรงนะครับ นี่ก็คือการออกแบบของแต่ละคนนะครับ ทีนี้นะครับจบแล้วนะครับกับ วิชาทัศนศิลป์หน่วยที่1นะครับในชั้นป.3 นะครับทีนี้ เมื่อนักเรียนนะครับเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form นะครับที่ครูสร้างไว้ให้นะครับก็คือลิงก์เดียวกันนะครับกับที่ดูวิดีโอแต่ครูจะมีลิงก์นะครับอยู่ด้านใต้ วิดีโอนะครับก็คือให้นักเรียนคลิกเข้าไปนะครับไปทำแบบทดสอบนี้ด้วยกัน10 ข้อนะครับตอบคำถามที่ครูสอนนะครับถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจให้นักเรียนดูวิดีโอให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วก็ ทำความเข้าใจกับมันแล้วก็ทำแบบทดสอบนะครับโอเคนะครับวันนี้ ก็ครับครูก็ขอจบนะครับการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ให้นักเรียนนะครับทำแบบทดสอบ นะครับมันก็เป็นเหมือนการบ้านนั่นเองนะครับแต่จากที่จะเป็นการบ้านครูก็ให้นักเรียนนะครับทำแบบทดสอบละกันนะครับนักเรียนจะได้มีเวลาทำวิชาอื่นนะครับก็วันนี้นะครับครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลตัวเองนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย